สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงดาวพระอังคารค่ะโคจรโยกย้ายราศีนะคะ เข้าไปอยู่ร่วมราศีกับดาวมฤตยู ดาวคู่นี้นะคะ เป็นดาวคู่แห่งความรุนแรง จะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมังกร แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในวันที่ เก้า สิงหาคมปี หกห้า ดาวพระอังคารค่ะ มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะ และก็ไปอยู่ร่วมราศีกับดาวมฤตยูค่ะ ดาวคู่นี้นะคะ เป็นดาวคู่แห่งความรุนแรง มักจะเจ็บตัว บางท่านก็เกิดอุบัติเหตุ หรือบางท่านก็อาจจะได้รับอุบัติเหตุในเรื่องของมีคมนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเป็นอย่างมากเลย รวมไปถึงสัตว์ที่มีพิษนะคะ อาจจะกัดต่อยหรือทำร้ายร่างกายก็เป็นไปได้ค่ะและในตรงจุดนี้นะคะ อาจจะหมายถึงสุขภาพรวมไปถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า และความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจอย่างรุนแรงด้วยนะคะ และดาวพระอังคารนะคะ เขาจะอยู่ตรงจุดนี้ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี หกห้า ค่ะ ตลอดระยะเวลาประมาณเกือบ สอง เดือนนะคะ ที่ดาวคู่นี้อยู่ในภพปุตตะของชาวลัคนาราศีมังกร จะเป็นเช่นไรนั้นนะคะ จิราก็จะพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะ คำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดนะคะ ความหมายอันดับแรกเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บุตรหลานของท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การขับรถขับราแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะทำธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ ในตรงจุดนี้นะคะ อาจจะมีการนะคะ ตกลงในเรื่องของผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็เป็นไปได้ค่ะ ก็อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งต่อกันนะคะ ในเมื่อท่านผู้ชมนะคะ มาฟังในคำพยากรณ์ในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็จะต้องเป็นคนที่มีสติ จะต้องใจเย็นๆนะคะ เมื่อรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าท่านผู้ชมมีธุรกิจเกี่ยวกับที่จิราบอกก็ต้องขอให้ค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจากันนะคะ ใช้สติให้มากๆค่ะ อย่าใช้อารมณ์เป็นอันขาดนะคะ ไม่ฉะนั้นนะคะ ผลประโยชน์ก็อาจจะสูญเสียไปก็เป็นไปได้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็ยังมีความหมายเกี่ยวกับว่าท่านใดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มีความรักเข้ามา และเป็นจังหวะนะคะ ที่คนรักของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กดดันท่าน หรืออาจจะมาต่อรองกับท่านในเรื่องของเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้ เป็นช่วงของการที่จะพูดคุยกันในเรื่องของผลประโยชน์นั่นเอง ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะใจร้อนอารมณ์ร้อนพอสมควร จึงเป็นเหตุให้เกิดปัญหาแล้วก็เกิดความรู้สึกนะคะ กระทบกระเทือนใจพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะคะก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าดาวพระอังคารดวงนี้เมื่อเจอกับดาวมฤตยูมักจะทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงมีวิธีแก้ที่ดีมากๆก็คือเราจะต้องมีสติและก็ใจเย็นๆค่ะเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้นิ่งๆแล้วก็ค่อยๆคิดนะคะแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมังกรมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางนะคะเพื่อกันเพื่อแก้หรืออาจจะป้องกันในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในทางที่ไม่ดีขึ้นนะคะและก็ขอให้มีสติแล้วก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นี้เข้าไปสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ